อยากสร้างอาชีพและเผยแพร่ศิลปะวัฒนธรรมไทย มาร่วมเรียนรู้เทคนิคการนวดสปาไทยแท้ จากกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน
มาร่วมเรียนรู้กับหลักสูตร การนวดสปาไทยเบื้องต้น โดยกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน ในคอร์สนี้คุณจะได้เรียนรู้ภูมิปัญญาไทยด้านการนวด และประโยชน์ของสปา เพื่อสุขภาพอย่างแท้จริง
การให้บริการนวด ขั้นตอนการนวดที่ได้มาตรฐาน เริ่มจากการพูดคุยและประเมินลูกค้า การประเมิน การสอบถามความต้องการของลูกค้า เป็นสิ่งที่จำเป็น จุดที่ต้องการเน้นหรือหลีกเลี่ยง การเตรียมน้ำมัน เลือกน้ำมันที่เหมาะสมกับสภาพผิว เช่นน้ำมันงา น้ำมันมะพร้าว
รวมถึงเทคนิคการนวดสปาแบบมืออาชีพ การเลือกใช้อุปกรณ์ และวิธีบริหารธุรกิจสปาให้เติบโตยั่งยืน คำแนะนำจากนางสาวธัญรัตน์ไพศาลพานุวงศ์ ผู้เชี่ยวชาญด้านการแพทย์แผนไทยและสปาไทย ผู้มีประสบการณ์มากกว่า 20 ปี จะเป็นแนวทางคุณพัฒนาทักษะและสร้างความเชื่อมั่น พร้อมต่อยอดธุรกิจสปาไทย สู่ซอฟต์พาวเวอร์ สร้างชื่อเสียงและรายได้ทั่วโลก สมัครเรียนวันนี้ และเปิดประตูสู่ธุรกิจสุขภาพและความผ่อนคลายระดับโลก